สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชม วัดพระธาตุวาโย อยู่ที่อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมแล้วเข้าไปชมข้างในเลย ข้างหลังนี้จะเป็น พระธาตุวาโย ก็มีลักษณะสามสีด้วยกัน สีล่างก็จะเป็นสีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวข้างบน วันนี้น้องกุณาก็จะพาไปเที่ยวชมครับในบริเวณวัดว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ผู้คนมาก็เป็นวันหยุดยาวครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวเราจะไปสักการะหลวงพ่อปลดหนี้ และขอโชคขอลาภกัน ตอนนี้ทุกคนก็มากันค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นวันหยุดยาว ก็มีความศรัทธานะครับ อันนี้คือหลวงพ่อปลดหนี้ อ่า น้องปนากำลังสักการะ ปิดทองหลวงพ่อปลดหนี้ ก็เราดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือผู้คนที่มาสักการะ มาด้วยความศรัทธา อันนี้คือพระธาตุวาโย ข้างบนสีเหลือง สีเงินแล้วข้างบนจะเป็นสีขาว ทุกคนที่มาก็ต่างมาเสี่ยงเซียมซีกันครับ เพื่อจะ ได้สิ่งดีๆกลับไปบ้าน แต่มาทีแล้วเราก็ขอล้วงไข่อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันครับ เผื่อจะมีสัก สองตัวสามตัวบ้างครับ เพื่อเป็นโชคลาภ ก็มาลุ้นกันครับว่าจะเลขอะไร จะมีโชคดีบ้างครับ ก็รางวัล
เออตัวเดียวกันเลยว่ะอ้าย
เล็กๆน้อยๆ หรือว่ารางวัลรางวัลใหญ่ๆก็มีครับ ตามที่ได้ยินมา เจ็ด
อืม
นะครับ ก็รอดูกันไปครับ ต่อด้วยกราบสักการะหลวงพ่อใหญ่องค์พระประธานพรกัน น่าจะเป็นองค์ใหญ่ที่สุดครับ เท่าที่เคยเจอมา ก็ดูกันยาวๆไปเลยครับ เจอนายจะพากราบไหว้สักการะเจ้าแสนคำฟ้า และต่อด้วย ศาลปู่นาคา ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เสร็จจากนั้นก็จะมีการทำบุญครับปล่อยปลา เดี๋ยวปูนาจะพาไปปล่อยปลากัน
ห้าเดือนตุลาคม สองพัน
ตรงหาดกระทิง
ห้าร้อยสี่ อายุสิบ
วันนี้ก็ปล่อยปลาเพื่อ
ได้ปล่อยสัตว์จำนวนสองตัว
ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกครับ
ขอ ท่านทั้งหลาย ให้เป็นอิสระพ้นจากพัฒนาการทั้งหลายทั้งปวง เพื่อเป็นการ
ก็สำหรับทุกท่านนะครับก็ขอ
อ่ามาโชว์หน่อย ปลาอะไรบ้าง
คนที่ชมคลิปนี้นะครับ
ปลาอะไร
ขอให้มีโชคมีลาภ
ปลาทับทิมกับปลาดุก
อ่าโอเค
หมดทุกข์หมดโศก ขอให้พบแต่สิ่งดีๆครับ ร่ำรวยเงินทอง ทุกทุกงวดขอให้ถูกหวยนะครับ
อุ้ยเปิดใจมาก
ไม่เอาลง
ทับทิม
ขอบคุณที่รับชมนะครับ
ได้
เอาน้ำตาสิลูก
และฝาก กดติดตามช่องของปูนา
เออไปแล้ว
Channel
มีแต่คนปล่อยปลาทับทิมเลย
ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ